อ่าครับแล้วก็จะเป็นเจ้าสองคันนี้นี่เองนะครับที่จะมารับบทเป็นพระเอกของเราในวันนี้บางคนก็ต้องบอกว่าเฮ้ยมันจะเป็นพระเอกทั้งสองคันเลยเหรอมันจะมีคันไหนที่เป็นพระรองบ้างไหมไม่ครับพี่ต่ายบอกเลยว่าเจ้าสองคันนี้เป็นรับบทเป็นพระเอกทั้งคู่ไม่มีพระรองแต่อย่างใดทำไมล่ะพี่ต่ายก็เพราะว่าเขามีจุดเด่นจุดแข็งจุดด้อยต่างกันเอออีกคันก็จะมีจุดแข็งอย่างหนึ่งอีกคันก็จะมีจุดด้อยอย่างหนึ่งเออถ้าถามว่าจุดด้อยเรื่องอะไรอ่ะมันก็ต้องมีแหละสักอย่างไอ้เจ้าไอ้เจ้าสปอร์ตตีบอกว่าเฮ้ยของผมดีกว่าเงินต่างกันตั้งเยอะผมเอาไปทำโน่นทำนี่ได้ไอ้บ้านั่นราคามันอะไรถามมันก่อนที่ก่อนจะซื้อมันอะไรอย่างเงี้ยไอ้เจ้าตัว X Series ก็บอกว่าไอ้บ้าเอ้ยของฉันนี่มันแท้จากโรงงานเว้ยราคาที่แกบอกว่าฉันเป็นจุดอ่อนเรื่องราคานี่ฉันสูงกว่าแกก็จริงแต่ว่าไอ้ที่ฉันได้เกินมาน่ะมันได้เกินมากว่าแกตั้งเยอะแกก็คิดบ้างดิเออเฮ้ยไม่รู้แหละออกฉันดีกว่าประหยัดตังค์ทำงานหาเงินก็ได้โอ้ยแกบรรทุกได้ฉันก็บรรทุกได้เออฉันสปอร์ตแต่ฉันสู้หาเงินนะเว้ยอ่าอ่าโอเคแกสองคนไม่ต้องเถียงกันเออแกสองคันไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวฉันจะพิจารณาให้เองว่า ใครจะอะไรจะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวฉันฉันไม่ตัดสินดีกว่าเดี๋ยวฉันให้เขาดูตัดสินนะ ก็เจ้าฝั่งซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นคันของ อี พี Next มันก็ราคาคันนี้อย่างที่พี่ต่ายบอกไปจะเป็นเจ้าตัวเกรด S นะราคา หกแสนห้าพัน บาทแต่แต่ทีนี้ฝั่งขวาก็จะเป็นคันของคันของเซลล์หนึ่งที่จะปล่อยในวันนี้อันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า S Series นั่น X Series นั่นเองพูดง่ายๆจะเป็นเจ้าตัว Speed รุ่น Cab นั่นแหละราคาเงินสดของเขาเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทภายนอกเราก็เห็นเขาแบบนี้เลยใช่ไหม เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทเออมันก็จะได้มาเป็นแบบนี้เลยแต่ว่าเฮ้ยบางคนเฮ้ยมัน เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาท ฉันว่าราคามัน กำลังฉันว่าไม่น่าจะได้ว่าฉันต้องประหยัดตังอะไรอย่างเงี้ยก็ พี่ต่ายมันเอาตัว S มาเป็นตัวเลือกได้ไหม ก็แล้วแต่คนนะอย่างพี่ต่ายถามว่าเฮ้ย เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน หกแสนห้าพัน บาทต่างกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทบางคนโหต่างกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เว้ยฉันเอาตัว S มาใส่ชุดแต่งดีกว่านี่บางคนก็จะคิดแบบนี้เพราะฉะนั้นเราไปดูกันว่า ความคิดแบบนี้มันสมเหตุสมผลและมันสามารถใช้ได้ไหมแต่จริงๆไม่มีใครถูกไม่มีใครผิดนะเพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราไปดูโฉมหน้าตาก่อนละกันนี่อันนี้นะครับด้วยราคาที่ต่างกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะหน้าตาของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยเจ้าตัว หนึ่งจุดเก้า เกรด S ไฟหน้าเขาก็จะเป็นไฟหน้าแบบตาเพชรนะแล้วก็ไฟตัดหมอกไม่มีมาให้ กระจังหน้ามันจะเป็นสีเทาแต่ว่าถ้าตัว X Series เนี่ยเราออกตัว X Series เลยจากโรงงานเนี่ยมันก็จะได้หน้าตาแบบนี้คือเป็นไฟ Isuzu Vision แบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ชุดสเกิร์ตตัวนี้เป็นชุดสเกิร์ตแท้จากโรงงานนะมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยแต่นะครับของเจ้า Sporty เนี่ยไอของเจ้าตัว S เนี่ยเขาไปติด Sporty เพิ่มเติมเอาทีนี้อ่ะ แล้วสมมุติว่าเฮ้ย ก็ในเมื่อมันต่างกันตั้ง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาท เนี่ยฉันเอาชุดแต่งมาก็ได้เออบางคนก็คิดแบบนี้อีกนะชุดแต่งแท้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอไอ X Series เนี่ยเดี๋ยวฉันจะเอาชุดแต่งแกชุดแต่งแท้ของแกมาครอบครองให้ดูเพราะว่าฉันมีเงินเหลืออีกเออ ชุดแต่งแท้แกมันเท่าไหร่วะเฮ้ยไม่เท่าไหร่อะเพื่อน หกหมื่นห้าพัน บาทเอาไหมเอาไหมฉันก็อยากถอดของฉันเหมือนกัน <laughs> ไม่ใช่แกไม่ต้องไปถอดของแกแกก็ซื้อใหม่ไปเลยไม่ต้องเอาของถอดนะก็ หกหมื่นห้าพัน บาทแล้วทีนี้เฮ้ย เฮ้ยทำไมราคามันสูงจังวะ ฉันก็อยากได้อยู่นะเงินฉันก็เหลืออยู่เพราะว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทฉันจ่ายไป หกหมื่นห้าพัน มันก็เหลืออยู่ ห้าหมื่น อะไรประมาณเนี้ยแต่ฉันอยากไปทำอย่างอื่นอีกแล้วไอ้ชุด Sporty มันเท่าไหร่วะ ถามราคาให้หน่อยเฮ้ยไม่รู้ว่าชุดสปอร์ตี้ถามให้หัวล้านละกันชุด Sporty ราคาประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทโอ้โห กูยิ่งประหยัดไปใหญ่อีกเออเพราะฉะนั้นกูไม่เอาชุดแต่งมึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันก็จะคิดอีกเนี่ยไอ้ตัวตัว S เนี่ย <laughs> อ่ะไปดูว่ามันคิดถูกไหมอ่ะเมื่อเขาได้ชุด Sporty มานะด้านหน้าของเขาก็จะได้ชุดแต่งที่พี่ต่ายบอกมาเนี่ย ก็จะเป็นสี ดำเงานะครับก็จะมีเส้นสีแดงมาให้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยโลโก้อีซูซุของเขาก็ยังเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกัน เช่นเดิมนะเหมือนของเดิมส่วนตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวชุดสเกิร์ตของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะชุด Sporty Sporty แท้นะตัวนี้นะครับลักษณะการติดตั้งโอเคแหละถึงมันไม่ได้ติดตั้งมาจากโรงงานอีซูซุแต่ว่ามันออกแบบมาให้รถอีซูซุโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นความเนี้ยบมันก็ต้องบอกว่าโอ้โหดูแยกกันแทบไม่ออกเพราะว่าเหมือนกับ อ่าเขาเรียกว่ายังไงเฮ้ยคนมองไกลๆนะเฮ้ยไอ้นี่มัน X Series ปลอมตัวมาหรือเปล่าวะแต่พอเราไปดูของเขานะอ่าโอเคถ้าเรามาดูเจ้าตัว X Series คันนี้เจ้าตัวกระจังหน้าของเขาเป็นเป็นดำเงาเหมือนกันนะครับแต่ไม่มีเส้นสีแดงให้เหมือนเมื่อกี้ได้มาเป็นโลโก้ Isuzu สีแดงแทนสีโครเมียมแล้วก็ที่ฝากระโปรงก็จะมีสติ๊กเกอร์ของ X Series มาให้ด้วยเช่นเดียวกันนี่ อันนี้คือตัวแท้ตัวตรงนะ แล้วก็ชุดสเกิร์ตของเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ก็จะมีการเคลือบ Kevlar มาให้แล้วก็จะมีการเดินด้วย ลิ้นสีแดงเช่นเดียวกันนะเจ้าตัว Sporty มีเจ้าตัวนี้ก็มีเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นงานแท้นะอันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานจากอีซูซุ อือหืออันนี้ก็ต้องบอกว่ากินกันไม่ลงเลยทีเดียวนี่ โอ้โหสุดยอดครับ นี่ สวยทั้งคู่นะ อ่ะทีนี้หน้าตาเขาเป็นแบบนี้ก็ดูออกไปแล้วเนาะก็เทียบกันไปแล้วทีนี้เราไปดูตรงอื่นเขาบ้างที่มันมีอะไรที่ได้เกินมา แป๊บนึงนะอันนี้ก็จะเป็นด้านข้างที่มันได้เกินมานะ ก็ที่พี่ต่ายดูเนี่ยที่ได้เกินเจ้าตัว X Series มาเนี่ยก็จะมีเจ้าตัว ครอบกระจกไหมแล้วก็ตัวชุดสปอยเลอร์ด้านหลังที่อยู่บนหลังคาซึ่งตัว X Series มันไม่มีคือจ่าย สองหมื่นสี่พัน บาทแต่ว่าได้เกินมานี่ถือว่าเยอะมากๆแล้วก็ด้วยความที่เขาเนี่ยไปใส่แม็กสิบแปดมามันจึงทำให้เขาอะดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวไปต่ายให้ดู อันนี้ด้านข้างนะ ดูงานติดตั้งเขานะ เนี่ยโอ้มันแยกกันแทบไม่ออกเลยหรือว่าพี่ต่ายเป็นคนที่แยกแยะอะไรไม่ค่อยออกวะปกติของเราเฮ้ยของที่ไม่ได้ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับกับของที่ติดตั้งมาจากโรงงานมันต้องแตกต่างกันสิวะแต่อันนี้พี่ต่ายมองไม่เห็นความต่างนะนอกจากคราบแมงที่ยังไม่ได้ล้าง เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย นี่ เจ้าตัว X Series ไม่มีมาให้ ตัวนี้ไม่มีไม่มีมาให้นะ หกหมื่นห้าพัน กับ สองหมื่นสี่พัน ก็ไปชั่งใจเอานะครับต่างกันสักอ่าเท่าไหร่ สี่หมื่นหนึ่งพัน บาท บางคน สี่หมื่นหนึ่งพัน บาทโอ้ฉันเอามาจ่ายค่าแม็กก็ได้แม็กตัวที่ใส่เนี่ยโอ้ฉันก็วงเงินจำกัดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็จะมีมาให้ตัวสปอยเลอร์ไอ้ตัวสปอยเลอร์มันก็ดีนะตรงที่ว่าเวลาที่อ่าเขาเรียกว่าโอเคแหละไอ้เรื่องหลักอากาศพลศาสตร์ไม่ให้ลมมันหมุนลงมา กระแทกกระทันหมุนวนในกระบะมันให้ลมไหลออกไปด้านหลังเลยโอเคมันมันก็ดีตรงนั้นแต่ว่าที่นี้พี่ต่ายชอบเฮ้ยถ้ามันติดงี้มันก็บังแสงได้ใช่ไหมพอมันบังแสงได้เนี่ยเวลาเราเบรกเนี่ยไฟเบรกดวงที่สามมันก็เห็นชัดเจนขึ้น อันนี้ข้อวินิจฉัยของหัวล้านนะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นี่ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างของเจ้าตัว X Series กันบ้างไป นี่อันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหมีติดตั้งมาจากโรงงานอันนี้ก็จะเป็นชุดแท้ของเขานะ ติดตั้งมานี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันให้ความสปอร์ตมากๆคือสปอร์ตทั้งคู่เลยเนี่ย โอ้ยอดเทียบกันไม่ได้คือตัดสินพี่ต่ายตัดสินใจแทนยากมากเลยนะว่าไม่รู้จะตัดสินใจให้ใครอะไรยังไงก็เจ้าตัว X Series ใช่ไหมตัวชุดสเกิร์ตเขาก็จะเป็นแบบนี้ตัว Sporty คือมันของมันเนี่ยจะเดินด้ายแดงมาตลอดเลยนะไม่ใช่เดินด้ายแดงสิของน้องเขาจะเดินด้วยเส้นสีแดงมาตลอดเลยแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Sporty ให้เห็นไหม นี่ แล้วก็นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆให้ดูแล้วกันสัญลักษณ์ของพัน เอ็กซ์ นะครับเจ้าตัวเกรด S เขาไม่มีแต่ว่า มันสามารถใส่ได้นะเดี๋ยวฉันจะเดี๋ยวแกแกมีใช่ไหมเดี๋ยวฉันจะไปลอก Space Cab ออกฉันจะใส่ตัว X เหมือนแกนั่นแหละฉันจะได้ปลอมตัวให้มันเนียนๆไปเลยก็จะเป็นแบบนี้ชุดสเกิร์ตเขาโอ้โหกินกันไม่ลงเลยแล้วทีนี้อ่ะนิดนึงละกันเสริมมานิดนึงไหนๆพวกแกสองคนก็เป็นคู่ The Battle กันแล้ววันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โหตัวล้อแม็กนี่ไอ้เจ้าตัว S ก็บอกโอ้ยไอ้กระจอกเอ้ยของแกเนี่ย ของแกเนี่ยโอ้โหแม็กสิบหกของฉันนี่แม็กสิบแปดนี่โอ้โหมันดูรอมันดูดูนี่ยังไงคนก็ต้องเลือกฉันอยู่แล้วราคาย่อมเยาเออใครก็จะเลือกของแพงวะ โอ้ไอตัวนี้โหไอวัวลืมตีน <laughs> เมื่อวานนี้แกยังล้อกระทะอยู่เลยวันนี้แกไปเปลี่ยนล้อสิบแปดมาแกทำเป็นมาข่มฉันอย่าตกหลุมนะมึง <laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรเขาเขาตกหลุมได้เพราะว่ายางของเขามันไม่ใช่ยางบางไงยางของเขามาสองห้าห้าห้าสิบเออมันก็ยางหนาอยู่นะไม่ใช่ยางสองสี่ห้าแล้วก็เจ้าตัว X Series เนี่ยเขาก็จะเป็นยางอ่าสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบสิบหกก็จะเป็นแม็กสิบหกนั่นเองก็สวยนะสวยคนละแบบเลยอันนี้ขับเดิมๆอันนี้ไปแต่งเผื่อใครอยากดูเป็นแนว แล้วก็หวังว่าวันนี้พี่ต่ายหวังว่าคลิปคงจะมีประโยชน์เนาะอาจจะดูรู้เรื่องบ้างไม่ดูเรื่องบ้างนั่นแหละเพราะว่าเฮ้ยไม่รู้จะถ่ายยังไงดีว่ามันตื่นเต้นเหลือเกินเพราะนานๆทีไอ้สองคนเนี้ยมันจะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่ายก็เลยอ่ะถ่ายถ่ายไปก่อนแล้วกันก็อย่างน้อยที่ว่ามีประโยชน์คืออะไร บางคนเนี่ยอยากได้ตัว S แต่ว่าอยากแต่งแบบเจ้าตัว Speed เนาะก็คิดหน้าตามันไม่ออกอะว่ามันจะหล่อเหมือนกันไหมอันนี้พี่ต่ายให้ดู อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดู ด้านท้ายของน้องเขากันบ้างไป อันนี้ก็จะเป็นท้ายของเจ้าตัวเกรด S นะครับที่น้องเขาติดตั้งชุด sporty เข้าไปนี่นี่ก็จะมีชุดสเกิร์ตมาให้ด้วยก็ต้องบอกว่าโอ้โหเขาออกแบบมาเพื่อรถ อีซูซุ ของเราโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้นความสวยงามมันก็ต้องสวยอยู่แล้วมันก็ต้องดูสปอร์ตอยู่แล้วจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนี่แล้วก็นู้นอย่างที่พี่ต่ายบอกมันจะมีตัวสปอยเลอร์มาให้ด้วยพี่ออสสวัสดีครับผม คนที่มาเช้าที่เป็นคู่แข่งพี่ต่ายก็จะพี่ออสนะครับพี่ต่ายจะมาที่หนึ่งเสมอแล้วก็เนี่ยไฟท้ายเขาจะเป็นแบบนี้นะของเจ้าตัวเกรด S แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเจ้าตัว Speed กันอ่าไม่ตัดกล้องนะเดินไปดูเลยแล้วกันเพราะว่าบางคนอยากเห็นรถ นี่ อันนี้ด้านท้ายของเขาก็จะเป็นแบบนี้นะ มีชุดสเกิร์ตท้ายมาให้เช่นเดียวกันแต่ว่านี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยเฮ้ยมันก็มีความต่างนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นของแท้จากโรงงานลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่แต่ว่าของน้องเขาฝั่งโน้นนะก็จะมีการเดินแดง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 มาแดงจนถึงท้ายเลยนี่แต่ว่าของเจ้าตัว X Series มันไม่มีแดงมันจะเป็นโล่งๆแบบนี้แต่ว่ามันก็ดูสปอร์ตมากๆทีเดียวนี่แล้วก็ด้านท้ายนะครับมันก็จะมีการเคลือบเคฟลามาให้แล้วก็เดินด้วยเส้นสีแดงด้านท้ายก็จะมีสติกเกอร์ที่เป็นเขาเรียกว่าไงเอกลักษณ์ของ X Series มันต้องมีสติกเกอร์แบบนี้นะอืม แล้วก็ต่างกันราคาตัวรถต่างกัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทแต่ว่าคันนี้มีกล้องมองหลังมาให้ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละที่พี่ต่ายจะถ่ายให้ดูก็ อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่ง โอ้มันสวยมันสวยจริงๆนะพี่ต่ายไม่คิดว่าไอ้ตัว S มันไปใส่ชุด sporty มาแล้วมันจะสวยขนาดนี้แล้วมันดูโหเหมือน เฮ้ยเรา X Series ปลอมตัวมาอันนี้บอกเลยถ้ามีการแต่งขึ้นโชว์รูมอะลูกค้ามีการเข้าใจผิดกันบ้างเลย <laughs> อ่ะนี่นี่เอา X Series รุ่นนี้เอา X Series ตัวแคปรุ่นนี้ <laughs> ฉันว่าแกนี่ปลอมเนียนมาก <laughs> สวยจริงๆสวยจริงๆยอมรับเลยแล้วมาแต่งอย่างนี้โอ้ยเอาส่วนแกก็ไม่ต้องน้อยใจนะเพราะว่าเขาก็ตามงบตามอะไรแหละเออก็ไม่ใช่ว่ามีใครเขาจะมาซื้อแกได้ทุกคนบางคนเขาก็อยากได้ราคาไม่แพงอะไรอย่างเงี้ย อืม เจ้านายพูดงี้ก็ไม่ถูกนะฉันไม่ใช่เจ้านาย <laughs> ฉันเป็นคนขายรถเออก็ของแกน่ะ มันสวยมาจากโรงงานอยู่แล้วแต่ด้วยราคาเนาะมันก็ต้องมีตัวเลือกคนอื่นเขาบ้างเพราะฉะนั้นเห็นคนอื่นขายได้แกก็ไม่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจไปให้เขาขายได้บ้างแกขายดีแล้ว อืมส่วนเจ้าตัว S ก็ขายดีมากๆอยู่แล้วยังมาเจอชุด sporty แบบนี้ก็โอ้โห อ่ะอ่ะโอเคเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปเขาเรียกว่า ทำเอกสารเพิ่มเติมนะครับเพื่อที่จะรอขายรถก่อนละกันก็อันนี้พี่ต่ายให้ดูก่อนจบคลิปเนาะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ